ถ้าจะดูข่าวอะไรล่ะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ไลฟ์สดใน TikTok อีกแล้ว <laughs> พ่อพี่เขานะ <laughs> พ่อมีเขานะ นั่งนั่งนั่ง
ไม่ใช่นู้นเนี่ยมาเลยนู้น
งวบงวบงวบ <laughs> ตากับไม่ลื่นเกี่ยวกับเกี่ยว <laughs> โอ้ย สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆชิเบ้คนดูนะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะ โอ้ตลกหนาพ่อแม่แต่ก็ทำอะไรหรอกเด้อ
นอน
ดูว่า โอ้พี่ๆน้องๆดูหนาพ่อทำอ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีครับน้องคุณนุ่นสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องๆทุกคนเลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องนุ่นคนสวยดังแมบ ขนาดไปเสริมมาแล้วยังว่านั่งดังแมบเนอะ โอ้โนพี่ทำบาปนาง กินอย่างเดียวไม่พูดไม่จ้าเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ พ่อทำอะไรนะ
นอนกินจริงๆอ่ะปลาหมึกจานหนึ่ง
<laughs> ไปทอดอีกจานมากินไปทางนั้นน่ะ
ไปเที่ยว เที่ยวนอนเที่ยว
สวัสดีครับคุณครูยังไม่เป็นคุณครูนะครับยังเป็นคน
เป็นนักศึกษาอยู่
นักศึกษาอยู่นะคะยังเป็นนัก <coughs> ชาวนาอยู่ตอนนี้แปลงร่างเป็นชาวนาแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิด8 โมงถึง4 โมงเย็นนี่ก็คือเป็นนักศึกษานะคะหลังจาก4 โมงเย็นนี่ก็เป็น ชาวนาแล้วพี่เป็นเกษตรกรไปแล้ว จริงๆนะคะแปลงร่างรวดเร็วทันใจเหลือเกิน ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะนะคะสวัสดีคนดู39คนดูนะคะสามารถให้พ่อยิ้มหน่อยพ่อยิ้มหน่อยดิกินอยู่ <laughs>
ไอ้พ่อยิ้มตอนนี้ปลาหมึกติดคอแง่ๆเลย
นุ่นดำซิ่งไปไหนครับนุ่นดำซิ่งไปทำธุระนะคะไม่ได้ชวนน้องไรน้องอาจจะกินในอย่างอยู่ พูดถึงหนึ่งอย่างก็หิวไปตรง อันนี้กินดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีเหลือเกินฝนตก คนบางคนก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะแต่ขี้เกียจนอนอยู่บ้านเฉยๆนะทอดปลาหมึกกินเนาะไปตัดใหม่ก็ตัดไม่ได้ ไปฉีดยามันก็ไปฉีดไม่ได้กลับมาเนาะก็มา ล้างรถกลับมาถึงล้างรถพี่ล้างเป็นเด็กล้างรถวันนี้ เพราะว่าคนแถวนี้เขาไม่ไปล้างรถให้ก็เลยได้ล้างรถเอง
เหลือคันหนึ่ง
เหลือคันหนึ่ง
ว่าจะมา รถไถดูลาน
เหลือรถ เหลือแต่คันยากๆเดิมไหมโอ้ คันง่ายๆก็จะโค้งล่างแล้วเนาะเหลือแต่คันยากๆเหลือรถไถพะนะ พ่อตาสบายเท่ใช่พี่คิดถึง พี่นุ่นจำหน้าได้ไหมจำได้น้องนานาน่ารักครับขอบคุณนะคะสวัสดีครับคุณพ่อจ้าพ่อตาสบายเท่ ลูกชิ้นปลาคนกินได้ไหมครับลูกชิ้นปลาคนกินได้ไหมนั่นก็ไม่รู้อ่ะพี่จะสื่อถึงคนไหนอ่ะมันตอบให้ไม่ได้หรออายุเท่าไหร่แล้วครับพี่นุ่น วันที่18กันยายนนี่ก็23ปีเนาะค่ะเนาะ วันเกิดปีนี้ก็อดได้ของเลย ไปก็ปุ๋ยหมดละ ถึงน้องนุ่นจะดังแมบแต่ก็น่ารักครับคุณ แม่ หนูขอตั้งไปทำดังอีกเบิ่งดิ <laughs> ว่าหนูขอตั้งไปทำดังอีกหนึ่งว่ะเขาว่าหนูดังแมบนะ หนูจะไปทำให้มันโด่งๆไง ไปทำโด่งขนาดนี้เลยนะถ้าเกิดว่าแมบอีกโอ้ ก็แมบวันเดิมมันยังขำเลยทางนั้น สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนนะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะเมื่อกี้ไปไลฟ์สดในเพจมาวันนี้ว่างนะคะวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยไปหาหน่อไม้เสร็จแล้วก็เลยกลับมาบ้าน
ฝนตกไหลฝนตกไหล
ฝนมาตกไล่เนาะก็เลยรีบกลับบ้านขุดมันยังโอ้ยมันไม่มีขุดแล้วพี่ ไม่ได้เกี่ยวเขาบ่ครับเว้ยไม่มีเขาเกี่ยวเลยพี่ช่วงนี้เขากำลังจะออกรวงตั้งทองอยู่
จ้ะ
น่ารักมากครับขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่กดติดตามนางเนาะ
บ้านเรามีแต่เขานาปีไม่มีนา
คอยมักเจ้าว้าย บ้านนางต้องรอนาปีกับนาปังเนาะ
ปังก็ไม่ค่อยมีดอก
นาปังไม่ค่อยมีส่วนมากจะมีแต่นาปีพี่สวัสดีครับพี่นุ่นสวัสดีครับน่ารักทั้งครอบครัว น่ารักไปไหนพี่ดูคนกินอ่ะ งวบงวบไม่พูดไม่จ้ารับตากินด้วยนะทุกคนนะแต่ที่จะลื่นตากินนะเอาอันนี้รับตากิน
<laughs> อ่ะ มั่มอีกอ้ำอีกอ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งอ้ำอีก
แล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายถือก็มืออยู่ถือก็มืออยู่เดี๋ยว <laughs> ติดคอ
อ้ำอีก <laughs>
ติดคอปลาหมึกติดคอกันจะเป็นข่าวดังอยู่แล้วเนาะ
ยังดีแล้วปลาหมึกติดคอ วันนั้นเมาเหล้าอีหนู
ว่าเรา
เอาไอ้ขนมในขนมอะไรฮือบัวลอยนี่ ที่ในถุงยางนี่มันที่กัดไงเออเต้า
เต้าสวนเต้าสวน
เราส่วน
สวน เขามัดอยู่เมื่อเราที่นี่ไม่เทใส่จานเนาะมากัดเลยไงกัดตูดเลยไงพอกัดแล้วฟันหลุดออกมาเนี่ยอีหนู
กัดตูด
มันหลุด
ฟันหาย
มันดิ
ฟันหายมัน
เว้ยตอนเช้ามาฟันหาย
แม่เนาะแกว่ะฟันจะหายไปไหนซี่หนึ่งว่ะ แล้วหมอเขาผ่าท้องไปเจอฟันนี่ต้องจะเป็นแบบนี้แหละวะแม่ว่ะ กลืนไปทั้งฟันตะของแล้ววะนี่ <laughs> ฟันจะหลุดหายว่ะ
กัดทุกอย่างเนาะดึงทุกอย่างอะฟันลุกหายจังจุดตอนไหนแล้วตอนเช้าผมถามหาฟันนี่เนาะ
โอ้ทุกคน
นี่ของหวานเนาะ
อย่าทำเด้อมาทันไหมทันจ้า แล้วคนเช็ดรถไหมครับ ปีนี้โอ้พี่ต้องถามพ่อละแหละน้องนุ่นอยู่อำเภอไหนครับอยู่อำเภอประคำค่ะนับจะนับแย่ๆอีกแล้วพะนะนับจะนับมาอีกแล้วไปหาหน่อไม้มาตีแมนจ้าพ่อยิ้มให้ดูหน่อยพ่อยิ้มให้ดู กินอยู่ นานอ้าว
หมดยาเลย โอ้ยหมดยาเลยเนย
เอาอะไรมา
เอาอะไรมา
ตัวเขียวมา
โตเกียวกินโตเกียวอีก
โอ
ไป้แล้วนะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
ย
โอ้ยทุกคนวันนี้ไม่มีสาระเลยมีแต่คำๆ
กินของหวานอีกแล้ว
น่ารักจังขอบคุณมีความสุขลุงน่ารักขอบคุณนะคะ
นะกินอีกแล้วหน่อยกินอีกแล้วหน่อย โอ้โห
มาเมื่อกี้หมดยังเมื่อกี้นี่กินถั่วเขียวอีกเหรอ โอ้ยทุกคน เนี่ยบอก
พ่อใครมากินคักวันนี้
คืน เฮฮาปาร์ตี้ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะนึงจะบอกว่านี่ไม่ได้ไปไหนนะคะเพราะว่าวันนี้ฝนตก ก็เลยไม่ได้ไปไหนเนาะไปหาหน่อไม้มันแล้วแต่ฝนมันไหลก็เลยกลับบ้านเขาคืนนะคะ เกี่ยวอย่างเนาะบัดนี้เนาะ คำว่าแม่ เหนื่อย
เอากินไหม
ล่าสุดกินไม่พอชวนไอ้หมอกินได้อ่ะกินเองไม่พอชวนไอ้หมอกินได้อ่ะทีนี้
เนาะ กินเว้ย
มันกินไหม
กิน
มันหิวเหรอวะหิวเข่าเหรอ ติดตามเจ้าครอบครัวเฮฮา ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะ ส่วนผมอยู่อำเภอคงจ้าสบายดีงามหลายขอบคุณ